บทที่เจ็ด อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวิญโยหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยยะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิตังจตาริปุริสจุคานิอัตถปุริสปุคละเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกสาติ จินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตวะโอระหังปะโพตัญจะมหาราชาตวังมัง โพสันทุโนทีปังกาเรเทโวสุโปเทสิเกจิเทโวเยสโกปัจชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสารีปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภังชนาเนเยมณีจินดา ปิยังจะทนังสัพเพชนาพหุชนาปิยังมะมะสักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรังหิตัง เทวมนุสานังพุทเตเชนะโสทินานัสสันตุปัตถวาสพเพทุกขาบุปสเมนตุเตสกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตตมังวรังปริราหูปัสสมนังธรรมเตชนะโสทินานัสสันตุปัตถวาสพเพพยาบูปสเมนตุเตสกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตชนะโสทินานัสสันตุปัตถวาสพเพรูคาบูปสเมนตุเต อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอิกาลิโกเอหิปัสสิโกปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวิญญหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยยะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิตังจตาริ ปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคละเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกสาติ จินดามณีปิยังมันตังยะถังทาสังโกนังอุปสันติเนสิเนหังมาตาปิตวะโอรังปโพตันจะมหาราชาตะ วังมังโพสันทุโนทีปังกาเรเทโวสุโปเทสิกิจิเทโวเยสโกปัจชัง ทัสมิงกินเนวาทตาปิยังกันตังสารีปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภังชนานะเยมณีจินดาปิยังจะทนังสพเพชนาพหุชนาปิยังมะมะสักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธ เตเชนะโสทินานะสันตุปัตถวาสพเพ ทุกขาบุปสเมนตุเตสกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตตมังวรังปาริราหูปัสสนมนานะยัง ปาริราหูปัสสมนังธรรมเตเชนะโสทินานะสันตุปัตถวาสพเพวุพยาบูปสเมนตุเตสกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังคเตเชนะโสทินานะสันตุปัตถวาสเพโรคาบูปัสเมนตุเต อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวิญโยหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยยะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปะฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิตังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคละเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตวะโอระหังปะโพตัญจะมหาราชาปวัง มังโปสนทุโนทีปังกาเรเทโวโสสุโปเทสิกิจิเทโวเยสโกปัจชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสารีปุโตภวันตุเมสิทธิลาภังชนานะเย มณีจินดาปิยังจะทานังสัพเพชนาพหุชนาปิยังมามะสกกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังอิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินานัสสันตุปัตถวา สัพเพรู สัพเพทุกขาบูปัสเมนตุเตสกตวาทัพมรัตนังสัง โอสถังอุตมังวรังปาริราหูปัสสมนังธัมมะเตชนะโสทินานัสสันตุปัตถวาสัพเพพยาบูปัสเมนตุเตสกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังคเตชนะโสทินา นัสสันตุปัตถวาสัพเพโรคาบูปัสเมนตุเต